อ่านี่ตัวเลขวางผลมา หลวงตา
เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับหลวงตา
สูตรคำนวณอ่า
สูตรคำนวณของหลวงตามีกี่ปีแล้วครับ ที่ที่หลวงตาได้ทำมา
อ่าเมื่อกี้ไปไหน อ๋อสูตรคำนวณมาเนี่ย ตั้งสมัยคุณโยมสมัยเขาขาย ลอตเตอรี่สิบตัวน่ะ
โอ้นานแล้ว
นึกออกไหม
สิบตัวก็มาเจ็ดใช่ไหมครับ แล้วก็มาหก
มาหก โน่นสมัยนั้นหกสิบกว่าปีมาเนี่ย
ผมยังไม่เกิดเลยครับหลวงตา
เออ หกสิบกว่าปีมาเนี่ยนะ
เพราะว่าหลวงตาก็แปดสิบห้าพรรษาใช่ไหมครับ
อ่าในก็แปดสิบห้าแล้วนี่ ก็ฝักใฝ่มาเจ้านั้นนะนะ ฝักมาจนได้ อ่าตัวเลขสุดยอดว่าเออเนี่ยก็ อ่า จนได้อยู่ทุกวันจนจนจนกล้าให้ญาติโยมมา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 ทำนะ อ่างวดนี้มาได้นะ นี่มาไหนดูดิ อ่ามาหกเจ็ดงวดมาแล้วนะให้ดูนะ หกเจ็ดงวดมาแล้ว ให้ย้อนหลังดูเจ็ดงวดนะ นี่ตั้งแต่ หกสองหก โดยมากข้างบนนะ
ก็สามตัวเลยหลวงตา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
หกสองหก
ตั้งแต่มันออกหกสองหกนะ
อืม
ข้างล่างออกสามเจ็ดนะ เนี่ยตั้งแต่นั้นงวดนั้นมาเลยนะ ในงวดต่อไปมันออกหกห้านะ นี่ออกหกห้านี่
อืม
นี่ออกหกห้านะ นี่ย้อนหลังนะหกเจ็ดแปดปีอ่ะหกเจ็ดแปดงวดนะ อืม
หกเจ็ดแปดงวดย้อนหลังที่ผ่านมา
หกเจ็ดย้อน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 หลังที่ผ่านมานี่
สูตรหวังผลเลย
สุด อ่าวางผลเลย
ครับ
ได้ได้เงินเลย อันนี้ได้เงินเลย นี่ข้างบนนะข้างล่างไม่เกี่ยวนะ ข้างบนอย่างเดียว ไม่ต้องกลับด้วย อ่าไม่ต้องกลับนะอันนี้วางผลเลยเลยอืม
อืม
นี่ก็ถูกงวดต่อไปนะ งวดต่อไป มันออกหกห้าแล้วนะนี่นี่ออกหกห้านะ นี่ข้างบนออกหกห้าข้างล่างออกห้าห้าเก้า
ห้าเก้า
อ่าต่อไปงวดต่อไปนะ งวดต่อไป หกสองนะ นี่ ตอนห้าเก้าออกหกสองนะนี่หกสองนะ หกสองนะ
ครับ
อ่าต่อไปออกอะไร สี่สี่นะ นี่สี่สี่
ตรงตรง
อ่าตรงตรงสี่สี่นะ ต่อไป มันออกอะไร สองหนึ่งนะ เนี่ยสองหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ่าสองหนึ่ง
อืม
ต่อไปออกเก้าสามนะ เอาสี่สาม นี่สี่สาม
ตรงตรง
ตรงตรง ข้างบนอย่างเดียวนะ
ครับ
ข้างล่างไม่ไม่ต้อง ต่อไปมันออก หกสามนะ อ้าวมันเนี่ยหกสามตรงๆนะ หกสามนะ นี่หกสามตรงๆนะ
ครับ
อันนี้ออกศูนย์เก้านะนี่ศูนย์เก้า นี่ศูนย์เก้าตรงๆนะ
ครับ
อ่างวดนี้นี่นี่งวดนี้ที่นี่งวดเนี้ย นะ
อ๋อวันนี้หลวงตา
งวดนี้นะ
สูตรหวังผลเลย
อ่าสูตรหวังผลมันมีสามสองหนึ่งเก้า สามสองหนึ่งเก้านี่นี่ หนึ่งสองเก้าสาม มันอยู่เนี้ย มันออกอยู่เนี้ยแต่นี่แต่อยู่เนี้ยอยู่นี่จับถูกเลยเนี่ย
โอ้แต่เราจับไม่อันนี้
แล้วหลวงตาจับตัวไหนให้ครับงวดนี้
นี่ขีดไว้ขีดไว้ขีดไว้
อ๋อที่ขีดไว้ใช่ไหมครับ
เออขีดไว้ขีดไว้ตัวหนักนะ
อ๋อ เดี๋ยวนะครับอันนี้หลวงตาขีดไว้ นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ
อืม ค่อยๆดูชัดๆ ชุดนี้รับเงิน เลยทุกๆทน รับเงินเลยทุกๆอ่า
ชุดรับเงินเลย
นะ
อ๋อคือเด่นให้หนึ่งสองเก้าสาม
อ่าใช่
แล้วที่หลวงตาขีดให้ก็คือมีศูนย์เจ็ด
ตัวตัวหนักนะ
ขีดเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
ขีดเส้นใต้ดิ
ขีดขีดข้างหน้านี่ใช่ไหมครับหลวงตา
อ่าข้างหน้านี่นี่ตามนี้
อ๋อ
ตามนี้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 
ที่ที่ขีดไว้ก็มีนะครับ
ตัวเด่นมันนะตัวหนักหนัก
ตัวเด่นก็มีเก้าสามนะครับหนึ่งสามสองสามสามสามนี่หลวงตาเด่นให้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ก็มีสามเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าเก้า
ก็นี่ไงนี่ตัวเด่น อ่า
อ๋อที่หลวงตาขีด ขีดให้นะครับก็คือตัวนี้
นี่คิดอันนี้ตามนี้นี่ตามนี้นี่นี่ไปนี่หมดเลย อันนี้นี่ไปนี่หมดเลยอันนี้มานี่แหละตัวเด่นนี่
ครับ
นี่มานี่หมดเลย
อ๋อ
อ่ะตัวไม่ขีดเอาน้อยๆลอย
ครับ
แต่ตัวตัวขีดเอามาหนักหน่อยอ่าไม่วางงั้นนะแต่ซื้อเสร็จล้างมือสะอาดๆรับเงินเลย วางผลได้เลย
อืม
ไม่ต้องมาคิด ไม่ต้องกลับ ข้างบนอย่างเดียว นี่จะนี่กินยาวๆนะอันนี้กินยาวๆนะไม่กินสั้นนะ
บนอย่าง สิบเจ็ดมกราคมหกแปด
อ่า
นะครับหลวงตาให้เด่น
อันนี้ก็หุ้นไปเลยนะ คนละห้าพันนะเขาทุกได้ทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะ งวดที่แล้วแบ่งได้คนละหมื่น ลงทุนห้าพันนะคนละห้าพันนะ
ครับ
แบ่งได้คนละหมื่น ในถ้าคุณโยมสองคนเนี่ยไปแบ่งก็ไปลงทุนซื้อได้ได้สตังค์เลย
แล้วก็ที่หลวงตาเขียนให้ก็คือบนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม
อาบนอย่างเดียวมาชังมันต้องกลับด้วย
หวังผลร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่า
สูตรนี้ หกสิบปีแล้วที่หลวงตาทำมา
ก็คำนวณตั้งแต่มาเข้าหวยออกออกสิบตัวไงสิบตัวแล้วมาเจ็ดตัวมาหกตัวนี่คำนวณคำนวณมาเนี่ย
อ๋อ
คำวอดอยู่กับเนี่ยมาเนี่ยตั้งแต่เป็นฆราวาสด้วย
จนว่า ปัจจุบันหลวงตาก็แปดสิบห้าพรรษา
อ่า
หกสิบปีนะครับสูตรของหลวงตาที่ทำมาตั้งแต่เป็นฆราวาส
อ่า อ่า อ่า
อืม นะครับตัวเลขอาจจะ
สถิติมามัน หนึ่งสองร้อยหกสิบเจ็ดงวด
สองร้อยหกสิบหกสิบเจ็ดงวดของหลวงตาเนี่ยคือไม่พลาดเลยใช่ไหมครับ
ไม่พลาดเลย
โอ้
ถูกมาตลอดเลย
สองร้อยหกสิบเจ็ดงวด
ไม่ใช่ขออภัยนะ สองร้อยเก้าสิบแปดงวด
สองร้อยเก้าสิบแปดงวด
ไม่พลาด อันนี้ย้อนหลังมาก็ถูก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 มาตลอดเลย
โอ้สองร้อยเก้าสิบแปดงวดนะครับท่านผู้ชม ฟังเราอึ้งนะครับ
อ่า
แล้วก็หลวงตาก็เน้นให้บนอย่างเดียวนะครับ
บนบนอย่างเดียวล้างไม่ไม่ต้องไปซื้อ
แล้ว มีข้อห้ามด้วยว่าห้ามกลับด้วยหลวงตา
ห้ามกลับด้วย เนี่ยญาติโยมทั้งหลายได้สั่งอันเนี้ยจะได้นี่แหละถึงมันมากหน่อยแต่ได้ ได้กินยาว
ครับ
คราวต่อไปก็มาอีกกินอีก
ได้ครับ
กินไม่เลิกเลยนะเออว่างานเถอะ เออ
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
เออ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกแปดนะครับหลวงตาให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม สองร้อยเก้าสิบแปดงวด
อ่าใช่
นะครับ ตั้งแต่ทำมา
อ่า
ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมถามว่าเยอะไหมผมว่าก็ไม่เยอะนะ
ก็ไม่กลับมา
ครับ
อ่า อืม
อืม วันนี้หลวงตาก็ตั้งใจจริงๆนะครับ ที่จะให้ตัวเลขนะครับ
ก็ตั้งใจให้ญาติโยมได้สตังค์ไง ได้เงินซื้อหมดซื้อหมดซื้อสองตัวสามตัวซื้อสองหางสามหางให้สตังค์เขาเอาสตังค์ไปให้เขามากี่ปีกี่ปีแล้วมันไม่ถูก
ใช่ครับอยากให้ได้คืน
ซื้อทีเดียวมันถูกเลยไง
อยากให้ได้คืนนะหลวงตานะ
อ่าไม่ได้คืนไง อ่า อ่างวดต่อไปอยากได้ก็มามาเอาเอาไป
ครับ
อ่า นี่มันกินยาวไงท่านี่
เดี๋ยว ครับ
กินยาว
อืม สูตรหกสิบปีสองร้อยเก้าสิบแปดงวด
อ่า
บนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม
อืมเพราะไม่มีใครทำอย่างเงี้ยไม่มีใกล้เขาเขาให้เยอะๆอย่างเงี้ยไม่มี
อืม น่าสนใจมากๆนะครับเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม หลวงตาเด่นให้หนึ่งสองกับเก้าสามนะครับ แล้วก็มีตัวเลขที่ขีด
อันนี้มีไหมอ่ามีมีหนึ่งสองไหมนี่ อันนี้สองหนึ่ง
ครับมีสองหนึ่ง อันนี้เป็นเลขเด่นนะครับส่วนตัวเลขที่หลวงตาขีดให้ข้างหน้านี้ก็คือ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสามสามสองสามหนึ่งสามแล้วก็เก้าสาม
อืม
ก็มีสามเก้า สองเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าเป็นเลข
นี่แถวนี้ใช้เลยนี่เด่นเด่นแถวนี้นี่นี่แถวนี้
อ๋อทั้งแถวเลยใช่ไหมครับ
แถวนี้แถวนี้เด่นเด่นเด่นแถวนี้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 
อ๋อ
แถวนี้แถวนี้อ่า
หลวงตาให้ดูเป็นแถวนะครับท่านผู้ชมก็มีสามสามสามสองสามหนึ่งแล้วก็สามเก้า ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นสองสามสองสองสองหนึ่งสองเก้านะหลวงตาเนาะ
อ่าอ่าใช่
หลวงตาจะให้ดูยาวๆแบบนี้นะครับที่ขีดไว้ แล้วก็หนึ่งสามหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสามเก้าสอง แล้วก็เก้าหนึ่งเก้าเก้า
เก้าสี่
เออนี่นี่นี่อืม
อืมอ๋อให้ดูเป็นแถว
อืม
ให้ดูกันเถอะ
ให้ดูเป็นแถวนะครับท่านผู้ชม นะครับ อืม ก็เลข
เอาห้าสิบบาทไปซื้อได้สตางค์คืน
ไม่เยอะหลวงตาเลขไม่เยอะแล้วก็ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับไง
มีเลขทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่สี่สิบหกตัวเองพ่อ สิบหกตัวนะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวให้หลวงตา นะครับอวยพรให้ญาติโยมหน่อยครับ ในการเสี่ยงโชควันนี้ครับหลวงตา
โอเคนะคุณโยมรับพรต่อไปนะ นะคุณโยมทั้งหลายจงหายจากทุกข์ มอคุณโยมทั้งหลายจงหายจากโศก พุทธคุณโยมทั้งหลายจงหายจากภัยไข้เจ็บ ยะคุณโยมทั้งหลายจงหายจากเคราะห์เสนียดจังไร พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พุทธพุทโธพุทธังปกปักรักษาคุ้มครองคุณโยมทั้งหลาย ธรรมะธัมโมธัมมังปกปักรักษาคุ้มครองคุณโยมทั้งหลาย สังฆะสังโฆสังฆังปกปักรักษาคุ้มครองคุณโยมทั้งหลายขอให้คุณโยมทั้งหลายจงโชคดีมีทรัพย์ศีลแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาล่องลอยมาสู่คุณโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านตลอดเดินจะ
สาธ
รุวยนะรวยโมรวยพุทรวยทารวยยะรวยสาธุ
สาธุ
อ่ารวยแน่งวดนี้